ไหลออกไปข้างนอกก็ดึงมาไว้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก ดูไปภาวนาไปด้วยหายใจเข้าพุ
ช่วงซ้อมทำสมาธิครับผมพี่น้อง
ทหายใจออกโธ
บ่โดนครับ
พุทลมเข้าโธ
ทำสมาธิครับ
ลมออกด้วยความอดทนด้วยความเพียรทำอย่างต่อเนื่อง สลัดความวุ่นวายต่างๆออกไปที่จะมาเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ต่อเรา เราทำไปเรื่อยๆใจเราสงบ ความสงบนี้จะเข้าไปทำลาย ทำลายอะไร ทำลาย มลพิษในจิตในใจเราให้หมดไป มลพิษคือความคิด ที่ไม่ดีความคิดที่เป็นเรื่องอกุศล ความคิดที่ จะทำให้จิตใจเราไม่สบายเกิดความทุกข์ แม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง ที่อยู่ในร่างกายเราก็จะ บรรเทาเบาบางลงไปถ้าเราตั้งใจปฏิบัติดูลมหายใจเข้าหายใจออก สมองเราก็จะเจริญเติบโต พลังสมาธิจะไปช่วย เป็นปุ๋ย ให้ เซลล์สมองมันเจริญเติบโตขึ้น ทำให้สมองไม่ฝ่อ ทำให้สมองเรา มีความจำดีขึ้น มีสติปัญญาดีขึ้น เพราะนั้นเราต้องอาศัยความ อดทนความเพียร ทำอย่างต่อเนื่องดูลมหายใจเข้าหายใจออก ดูไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่อยากภาวนาก็ไม่เป็นไรดูไป ดูหายหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องไปบังคับลมหายใจมันให้มันปล่อยไปตามปกติ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปกังวล ตัดความกังวลต่างๆออกไป ถ้ามันกังวลมากๆก็ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ไว้ ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้แล้วนอกจาก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุด พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้นมีคุณที่สำคัญอยู่ สามประการด้วยกัน คือพระปัญญาคุณ พระองค์ท่านทรงฉลาด มีปัญญาที่ฉลาด ล่วงสามัญมนุษย์ไม่มีผู้ใดเทียมถึง ทรงมี พระปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอด ในสัจธรรม นำสัจธรรมคำสอนนั้น มาสอนเราทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์ตามไปด้วย พระหฤทัยของพระองค์ก็บริสุทธิ์สะอาด ไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองใดๆมาแปดเปื้อน ทรงมองพวกเรา ด้วยจิตใจที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ มีพระหฤทัยประกอบด้วย ความสงสารความเอื้ออาทรเหล่าสัตว์ทั้งหลาย อยากให้สรรพสัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากความทุกข์ ให้ถึงบรมสุขคือพระนิพพานเฉกเช่นพระองค์ท่าน มีพระกรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ดุจห้วง มหานาทีห้วงมหาสมุทร เรียกว่ายิ่งใหญ่ไพศาล ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะ ไม่ได้เลือกว่าคนนั้นจนคนนี้รวย คนนั้นเกิดในวรรณะต่ำต้อยสูงส่งไม่ได้คิดเช่นนั้น พระองค์ท่านมองเห็นเรา เป็นมนุษย์ มีศักยภาพที่จะปฏิบัติธรรม ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ทั้งหมดทั้งสิ้น ตั้งใจภาวนาไปโดยลำดับรู้ตัวทั่วพร้อม ด้วยความอดทนด้วยความเพียรอย่างต่อเนื่องนะ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกไปภาวนาไปโดยลำดับโดยลำดับ เป็นเวลาพอสมควร ว่าตาม อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตังโหนตุยาสโย ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ขอถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระวรกายเข้มแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งปวง สถิตสถาพร ในสิริราชสมบัติ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากภัยเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากการเบียดเบียน อนีโคโหมิ ปราศจากความเดือดร้อน สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้บริหารตนเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจาก ทั้งสิ้นเถิด ขออนุโมทนาสาธุกับ ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ตั้งใจ ทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนา ต่อไปก็เชิญพักอิริยาบถนะสักสิบนาทีเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วค่อยมา ฟังธรรม สักสิบนาทีเด้อได้ยืดเส้นยืดสายกินน้ำกินท่า เข้าห้องน้ำ